มองเห็นแว็บแรก ถ้าผมปิดยี่ห้อไว้เพื่อนๆคิดว่าเป็นรถรุ่นอะไร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมได้มีโอกาสได้มาทดลองขับขี่มอเตอร์ไซค์ cruiser รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายใบพัดสีฟ้า BMW ที่เมื่อเราได้เห็นรถคันจริง ถึงกับต้องร้องว้าวออกมากันเลยทีเดียว เพราะด้วยรูปทรงของรถที่ดูสวยงามอย่างลงตัว แถมสีสันของรถที่มาในธีมของสีเทาดำมันช่างดูคมเข้มและดุดันซะเหลือเกิน แต่ก็อย่างที่ถามไปตอนเปิดคลิปนั่นแหละครับ ว่าตอนที่เราเห็นรถแวบแรกเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นรถรุ่นอะไร ผมขอสารภาพเลยว่าแว็บแรกที่ผมเห็นรถคันนี้ผมคิดว่ามันคือ Harley Davidson Road King ชัดๆเลย แต่จริงๆแล้วนี่คือ BMW R18 Roctane เป็นน้องนุชคนสุดท้องจากตระกูล R18 ทาง BMW ได้จัดเจ้า R18 ไว้ในหมวดหมู่ของรถ Heritage โดยปัจจุบันเจ้า R18 ได้มีรุ่นย่อยออกมาแล้วถึง 5 รุ่นด้วยกัน โดยเริ่มต้นจาก R18 First Edition ที่เปิดตัวออกมาเป็นคันแรกในซีรีส์นี้ ซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกมันว่าตัวธรรมดาหรือตัว normal นะฮะ ต่อมาก็ได้มีการเปิดตัวเจ้า R18 Classic ที่มาพร้อมกับชิวหน้าใสและกระเป๋าหนังที่ด้านท้ายรถมาให้ด้วย แต่ยังใช้พื้นฐานโครงรถเหมือนกับตัวแรกอยู่ ต่อมาก็ได้ออกรุ่น touring อย่างเจ้า R18 Transcontinental พี่ใหญ่สุดในตระกูล R18 ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนโครงรถใหม่ให้ยาวขึ้น รองรับการเดินทางไกลโดยเฉพาะ และคันที่ 4 ก็คือ R18 Bagger ที่ได้เปิดตัวออกมาพร้อมๆกันกับเจ้า Transcontinental แต่ออปชั่นต่างกันเล็กน้อย ที่เห็นได้ชัดก็คือไม่มีกระเป๋าพิงหลังของผู้โดยสาร แล้วก็ชิวหน้าที่สั้นลง แล้วก็มาถึงคันล่าสุดในตระกูล R18 นั่นก็คือเจ้า Roctane คันนี้ที่มาในสไตล์ของ Hot Rod นิยามของคำว่า Hot Rod มันคือรถทั่วๆไปที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ และถูกปรับแต่งเพื่อความเร็วในทางตรง ไม่มีใครสามารถบอกได้อย่างแน่ชัดถึงที่มาของคำว่า Hot Rod หนึ่งในคำอธิบายคือย่อมาจากคำว่า Hot Roadster ประวัติ Hot Rod เริ่มจากปลายยุค 30 เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นอเมริกันจากแคลิฟอร์เนียตอนใต้ นิยมการแข่งรถที่มีการปรับแต่งให้แรงขึ้น คำนิยามนี้ได้รับความนิยมในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากพวกเหล่าทหารกลับมาจากสงครามพร้อมกับความรู้ด้านวิศวกรรม ได้ปรับแต่งรถให้มีน้ำหนักเบา ตัวถังจะถูกปรับแต่งโดยการถอดหลังคา ฝากระโปรง กันชน กระจกหน้าหรือบังโคลนออกจากรถทำให้ดูเตี้ยและจูนเครื่องให้แรงขึ้น เปลี่ยนล้อหรือยางเพื่อรับแรงฉุดที่มหาศาลขึ้น กลับมาดูมอเตอร์ไซค์ hot rod ของเรากันบ้าง ถ้าเอาเจ้า Bagger มาจอดเทียบกับเจ้า Roctane จะเห็นว่ามิติรถแทบจะเหมือนกันเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ถ้านิยามของคำว่า hot rod คือการถอดชิ้นส่วนที่เทอะทะออกไป เช่นถอดโม่งครอบไฟหน้า ชุดเรือนไมล์และเครื่องเสียงออกไป แต่เอาจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียว อาทิเช่น ล้อหน้ามีขนาดวงล้อที่ใหญ่กว่า ถังน้ำมันเล็กลง แผงคอด้านหน้าก็มีองศาที่แตกต่างกัน มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ก็เอามาให้ฟังกันแค่พอหอมปากหอมคอนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นกันต่อก็เข้าไปดูกันที่เว็บไซต์ของ BMW Motorrad กันได้เลยนะครับ ความเร็วสูงสุดของรถคันนี้น่าจะอยู่ที่ 188 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับ R18 ทั้ง 4 รุ่นที่เราได้เคยทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะดูจากสเปคเครื่องยนต์เนี่ย CC แรงม้าก็เท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก่อนจะออกไปลองขับขี่ผมจะพาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ สีของรถคันนี้มีชื่อว่า
Mineral gray metallic matte.
หรือที่เรียกกันภาษาบ้านๆเราว่าสีเทาดำ ไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบ รวมทั้งไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น LED ด้วยนะครับ ด้านหน้าเป็นล้อแม็กขนาดใหญ่ถึง 21 นิ้วรัดด้วยยาง 120/70 เครื่องยนต์บ็อกเซอร์มีขนาดจริงอยู่ที่ 1,802 ซีซี แบบ 4 จังหวะ 2 สูบนอน 91 แรงม้า เป็นการออกแบบเครื่องยนต์ที่ดูคลาสสิกและสวยงาม ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน เราแทบจะมองไม่เห็นสายไฟหรือสิ่งแปลกปลอมที่ยื่นออกมาจากตัวรถเลย เรียกว่าเป็นศิลปะด้านการออกแบบวิศวกรรมเลยก็ว่าได้ โดยส่วนตัวผมคิดว่ารถคลาสสิกนั้นสวยงามแม้จะผ่านกาลเวลาไปนานแค่ไหนแล้วก็ยังดูสวยงามอยู่เสมอ หากเราสังเกตดูตำแหน่งของเครื่องยนต์จะเห็นว่าชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักมาก เช่นเสื้อสูบและเพลาข้อเหวี่ยง ได้ถูกออกแบบให้วางอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำมาก ส่งผลให้จุดศูนย์ถ่วงของรถโดยรวมแล้วอยู่ต่ำมากเช่นเดียวกันทำให้ง่ายต่อการควบคุมไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้ง นี่เป็นจุดเด่นของรถที่ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากอดีตจนมาถึงปัจจุบัน เบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนหนานุ่ม นั่งสบายตลอดการเดินทาง ถังน้ำมันขนาด 16 ลิตร อัตราบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง 5.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร จากสเปคที่ทาง BMW ได้แจ้งเอาไว้ ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล ดิสเบรกคู่หน้าเส้นผ่าศูนย์กลาง 300 มิลลิเมตร คาลิปเปอร์เป็นแบบ 4 สูบ รับรองว่าเอาอยู่อย่างแน่นอน ฝาเครื่องด้านหน้าก็เป็นสีดำเงา ดูเข้มขรึมลงตัว ถังน้ำมันทรงหยดน้ำตามแบบฉบับของรถครุยเซอร์ รับประกันว่าท่านที่ชื่นชอบรถทรงนี้ ถ้าได้เห็นคันจริงแล้วต้องร้องว้าวออกมาอย่างแน่นอน แฮนด์และแผงคอต่างๆเป็นสีดำเงา รวมถึงครอบโช้คด้านหน้าก็เป็นสีดำทั้งหมด ดูเท่คมเข้มตั้งแต่ออกจากโชว์รูมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย ชมตัวรถกันไปเรียบร้อยแล้ว เราออกไปขับขี่กันบนถนนจริงกันเลยครับ
อ๋อ นี่เปิดขึ้น
จริงๆด้วยต้องกำคลัตช์ไว้ก่อน กำคลัตช์ถึงจะสตาร์ทได้ เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็ เป็นตัว R18 นะฮะ เป็น Roctane พักเท้าเป็น paddle ใหญ่ๆนะฮะ โอเค อีกละ <laughs> ตัว paddle ใหญ่ๆนี่เกียร์มันอยู่ข้างในนะฮะมีถอนเกียร์ใส่เกียร์อยู่ตรงนี้ ก็เหมือนเดิมอะที่ผมขับคันนี้ก็คือต้องกระทืบเอานะฮะกระทืบข้างหน้ากระทืบข้างหลังเอา จะงัดนี่ลำบากหาไม่ค่อยเจอ เป็น ข้อเสีย ไม่รู้ว่าข้อดีหรือข้อเสียแต่ผมไม่ถนัดนะฮะ เวลาเข้าเกียร์มันอยู่ลึกเข้าไปข้างในนะถ้านั่งแบบนี้เรามองไม่เห็นเกียร์นะฮะ ต้องดูอย่างเงี้ยถึงจะเห็นเวลาเราต้องเอาขาเอาปลายเท้านะฮะเหยียบเกียร์ต้องเอียงเข้ามานะฮะผมใส่วืดบ่อยๆนะฮะตัวนี้ โอเคนะฮะ ตัวนี้ไม่มี Quick Shifter นะฮะ เวลาใส่เกียร์เนี่ยผมต้องเอาส้นเท้าตอกเอานะ <laughs> เนี่ยส้นเท้าตอกเงี้ยว แฮนด์โน้มไปข้างหน้านิดนึงนะฮะ แต่ว่าด้วยรูปทรงของ เครื่องยนต์เขานะฮะเครื่องบ็อกเซอร์มันยื่นออกมาแบบนี้เนี่ยมันยืดขาไปเหมือน cruiser มันเนี้ยไม่ได้ <laughs> มันก็ต้องอยู่ใน mid control แบบนี้นะฮะ ขาอยู่ตรงกลางนะฮะ เพราะฉะนั้นก็บังคับให้เรานั่งหลังตรงนะฮะ นั่งยืดตัวแล้วก็ขาอยู่ในตำแหน่งนี้เลยมันเป็นท่าบังคับนะฮะ ถ้าเป็น cruiser ยี่ห้ออื่นก็อาจจะทำเป็น forward พักเท้าเป็น forward ไปข้างหน้าอย่างนี้ได้นะฮะแต่ตัวนี้ทำไม่ได้มันติดเครื่อง โอเคนะฮะเดี๋ยวลองวิ่งดู เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้มันเป็น cruiser ขนาดใหญ่นะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ด้วยความที่มันเป็น รถที่ ไม่มีชิวหน้าเลยนะฮะมันก็โดนลมเต็มๆตรงนี้ผมไม่สามารถจะวิ่งเร็วมากๆได้นะฮะ ประมาณสักเกิน 120 นี่ก็ทรงตัวลำบากแล้ว <laughs> คือมันเป็นสไตล์ของรถนะฮะไม่ได้ว่าไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่า ผมเป็นคนที่ขับรถ ระยะหลังๆหลายๆปีหลังเลยขับรถที่มีชิวหน้ามาตลอดมันก็เลย ชินกับรถที่มีชิวนะฮะ พอขับรถที่ไม่มีชิวแล้วที่ความเร็วสูงๆปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาทันทีเลย ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่
โอเค แต่ ด้วยรูปลักษณ์ด้วยอะไรนี้สวยงามมากนะฮะ เนี่ย ถังนี่เป็นสีเขาเรียกสีเทา สีเทาด้านถ้าบ้านเรานะฮะเขาเรียก metallic grey แต่บ้านภาษาไทยแล้วเราก็เรียกสีเทาด้านนี่แหละ กระโหลกก็เป็นสีดำเงานะฮะอันนี้กระโหลกใหม่เลยนะตัวนี้เนี่ยมันเป็นR18 ที่เป็นตัว Roctane นะฮะ Roctane ก็คือ จริงๆมันเป็นโครงเดียวกันกับตัวพวก Transcontinental นะฮะแล้วก็ ตัว Bagger นะฮะ มันจะมีตัว R18 เนี่ยตัวนี้เป็นรุ่นที่ 5 แล้วนะฮะที่เปิดตัวมาตอนแรกจะเป็น R18 ธรรมดาใช่ไหมฮะแล้วก็ต่อมาก็เป็น R18 Classic แล้วก็ตามด้วย R18 Transcontinental แล้วก็ R18 Bagger ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ 5 Roctane นะฮะมาใหม่ล่าสุดเลย คือแต่งออกมาจากศูนย์เลยนะฮะแต่งออกมาจาก BMW เลย เป็นรมดำทั้งหมดเป็นสีดำโทนดำเทา โทนสีเข้มทั้งหมดนะฮะแฮนด์เนี่ยจะไม่ได้เป็นโครเมียมแล้วนะฮะจะเป็นสีดำเลย ส่วนพวกท่อไอเสียคอท่ออะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นสีโครมนะฮะ เนี่ยตัวเครื่องครีบเครื่องเรามีสีดำหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวที่เคยเป็นโครเมียมเนี่ยก็กลายเป็นสีโครเมียมที่เป็นสีโครมนะฮะโครมดำ บ้านเราเรียกรมดำเลยนะฮะ ก็ให้ความเข้มนะฮะรถออกเป็นรถเข้มๆรถเท่ๆนะฮะ คือใครที่ชอบสไตล์นี้เนี่ยโอ้โหสวยมากๆมันสะดุดตานะผมเห็นครั้งแรกเดี๋ยวเห็นตัวจริงครั้งแรกเดี๋ยวสะดุดตามากๆหันไม่เห็นหันกลับเลยนะ <laughs> มันดึงดูดสายตามากสวยมากๆคนที่ชอบรถสไตล์นี้นะฮะ มาเห็นตัวจริงเนี่ยรับรองว่าชอบแน่ๆ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวเดิมนะฮะก็เป็นรถรุ่นเดิมที่มาแต่งหน้าทาปากให้มันสวยขึ้นนะฮะเป็นเครื่อง R18 รถ 1,800 ซีซีที่เป็น2สูบนอนนะฮะเป็นบ็อกเซอร์ซ้ายขวา นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เท่าที่ดูนะผมดูจาก รูปภาพที่อยู่ใน ก่อนที่จะมาขับนะฮะผมดูรูปภาพที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ ในโหมดของ Heritage นะฮะแต่เป็น Heritage เนี่ยมันจะแบ่งเป็นตัว Touring กับตัวธรรมดานะฮะตัวธรรมดาก็คือพวก R18 normal ธรรมดาพวกคลาสสิกอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ตัวที่เป็น Touring ที่เป็นโครงยาวเนี่ย ก็คือพวก Transcontinental แล้วก็พวก Bagger อะไรพวกเนี้ยไอตัวนี้เนี่ยผมดูรูปทรงอะไรต่างๆแล้วเหมือนกันนะฮะเป็นตัวที่มาจาก เหมือนกับจะเป็นตัวที่มาจาก Bagger แล้วก็ถอดหน้ากากที่เป็นโม่งออกเลยนะฮะ <laughs> เป็นอย่างนั้นเลยก็คือโครงยาวข้างหลังเป็นกระเป๋าแข็งนะฮะกระเป๋าเนี่ย เป็นกระเป๋าแข็งมาให้ ซึ่งตัว R18 Classic เนี่ยจะเป็นกระเป๋าผ้าใช่ไหมฮะ จะเป็นโครงสั้นกระเป๋าผ้า แต่ตัวนี้จะเป็นตัวโครงของ touring นะฮะ กระเป๋าหลังแข็งมากระเป๋าสัมภาระด้านหลังเป็นแบบแข็ง ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเอาตัว Bagger ตัว Transcontinental หรือตัว Bagger น่ะเหมือนตัว Bagger เอามาถอด ชิวหน้าออกนะฮะแล้วทำเป็นแต่งเป็นสีดำอย่างนั้นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับตัวของอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขาตัวนั้นก็จะเป็น Road King ใช่ไหมฮะ <laughs> แบบเดียวกันเลยก็คือชนกันเลย ในตลาดในรุ่นเดียวในคลาสเดียวกันนะฮะว่างั้น แล้วก็แต่งสีดำเนี่ยก็ คุ้นตานะ <laughs> ครั้งแรกก็คุ้นตาเหมือนกับฮาร์เลย์ตัว Road King CVO เมื่อ2 ปีปี 2022 นะฮะ ไปดูรูปเก่าๆแล้วเหมือนกันเลย เรียกว่าได้แรงบันดาลใจมานะฮะ <laughs> แต่สวยไม่สวยนะฮะสวยสวย ไม่ได้ว่าไม่สวยนะสวยมาก โอเคนะเดี๋ยวเราลองวิ่งนอกเมืองดู คันนี้ไม่ว่าจะเป็น คันเกียร์ด้านซ้ายที่เข้ายากแล้วเนี่ยไอ้เบรกหลังเราก็หายากเหมือนกันนะผมพยายามจะแตะหาเบรกหลังเนี่ยเมื่อกี้ก็ หาไม่ค่อยเจอนะฮะ ต้องทำความคุ้นเคยกับมันสักพักหนึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคันเกียร์หรือคันเบรกข้างล่างแต่เบรกมือคลัตช์มือเบรกด้านมือด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะใหญ่ดี เรามันเพียงแต่ว่าเป็นทรงปีกนกขึ้นมาทรงแฮนด์สูงขึ้นมานะฮะเรา ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว คันนี้ผมคงไม่ได้บิดให้ดูความเร็วสูงสุดนะฮะเพราะว่า มันค่อนข้างจะขี่ลำบากนะฮะถ้าไปอัดที่ความเร็วสูงๆเลยผมจำไม่ได้ว่าถ้าจำไม่ผิดคันนี้ก็แตะ200เหมือนกันผมจำไม่ได้เท่าไหร่ตอนนั้น180หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้ละต้องไปดูคลิปเดิมคลิปเก่าๆของเรานะฮะตอนที่เราทดสอบตัว R18 ไป เบรกนะ ทำงานได้ดีนะเบรกนะ ใช้ได้โอเคเลยฮะเบรกทำงานได้ดี โอเค ก็ปกติของรถ บ็อกเซอร์นะฮะเวลาเร่งก็จะ มี ออกข้างนิดนึง ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นแค่รอบเบาๆเข้ารอบต่ำอย่างนี้เรา บิดคันเร่งนิดนึงมันจะ หานิดนึงแต่พอความเร็วสูงไปแล้วเนี่ยไม่มีผลอะไรนะพอมันตั้งลำได้ออกไปแล้วเรียบร้อยก็ปกติเลย ฝาเครื่องก็เป็นสีดำนะครีบเครื่องอะไรเป็นสีดำหมดนะฮะ ครีบก็เป็นสีดำ ตรงคอท่ออะไรต่างๆเป็นสีโครมนะฮะเป็นโครเมียมรมดำ นะฮะ สวยนะฮะตัวนี้ หัวครอบโช้คข้างหน้าก็เป็นสีดำนะ กระโหลกรถอันนี้ใหม่เลยนะฮะไม่เหมือนกับตัว R18 ตัวที่ผ่านมานะฮะ เป็นกระโหลกใหม่เลย สีดำ สวยงามนะ แผงคออะไรต่างๆเนี่ยดำหมดเลยทำเป็นธีมดำนะฮะขากระจกมองหลังยังเป็นสีดำเลยดู <laughs> เข้ากัน กล่องก็เป็นสีเทาด้านนะ สี metallic grey เทาด้านเหมือนกับตัวถังน้ำมันเนี่ย นี่โอเคช่วงล่างก็นุ่มนวลดีนะฮะ ใช้ได้เลย ไม่ได้กระด้างไม่ได้อะไรมากมาย นุ่มนวลดีนะฮะ การขับขี่ในเมืองก็ โอเคนะฮะไม่ได้เทอะทะอะไร คือสำหรับคนที่ใช้รถบิ๊กไบค์มาก่อนเนี่ย มันก็ใหญ่กว่ากันไม่มากนะฮะเมื่อกี้ตกลงไปก็สะเทือนไม่มากนะฮะ พอก็รู้สึกอะแต่ไม่ได้จุกไม่ได้อะไรนะฮะ ก็สะเทือนก็ใช้ได้ดี การขับขี่ในเมืองนี่ก็รถเยอะๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะฮะรถ ไม่ได้ใหญ่มาก คือจะเห็นว่าระดับแฮนด์เนี่ย สองข้างเนี่ยถ้าความกว้างของแฮนด์ผ่านได้เนี่ย เครื่องมันก็ผ่านได้นะฮะ แล้วกระเป๋าหลังมันก็ผ่านได้ที่เขาออกแบบมาแล้วนะครับว่าให้มันถ้า ระยะห่างเนี่ยประมาณเนี้ย ห่างกันนิดนิดหน่อยเนี่ยเราก็ไปได้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะมุดเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ระยะกว้างกว่ารถทั่วๆไปเท่าไหร่นะฮะ คือถ้าเราขับจนชินแล้วเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะฮะ เนี่ยเบรกกระทันหันเนี่ยฮะ ไม่มีปัญหานะฮะใช้ได้ เชื่อใจได้เลย พอเราขับจนชินแล้วเนี่ยการเข้าเกียร์อะไรก็ไม่มีปัญหานะกั้นเบรกกั้นไปแล้วก็ เราชินแล้วก็โอเคนะฮะสามารถจะหาเบรกหาคันเกียร์ได้เจอง่ายๆแล้วนะฮะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นทัวริงที่ ผมว่าบุคลิกของ รถเนี่ยเหมือน ประมาณคนที่ต้องการความดิบความ ดุดันนะฮะ ตัวนี้นี่ก็ตอบโจทย์เลยนะฮะสำหรับสายเดินทางนะฮะที่ชอบ ปะทะลมนะฮะให้ลมมาปะทะตัวมากๆเนี่ย ยังแข็งแรงอยู่นะฮะ <laughs> สามารถจะขับรถระยะทางไกลโดยที่ โดนลมปะทะ แรงๆแล้วยังไม่เหนื่อยล้านะฮะหรือยังทนได้เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์เลย คือรถตระกูลทัวริงอ่ะทัวริงเขาออกแบบมาให้วิ่งทางไกลอยู่แล้วนะฮะ แต่จะวิ่งทางไกลในลักษณะไหนก็นั่นเองนะฮะเราเป็นคนเลือกนะฮะเราเป็นคนตัดสินใจเลือกรถเนี่ย เราก็ดูว่าคันไหนที่เข้ากับบุคลิกของเรานะฮะ อย่างที่ผมบอกบางคนชอบนุ่มนวล บางคนชอบดิบเถื่อน <laughs> ชอบดุดันก็ว่ากันไป ก็เลือกให้ถูกใจเรานะฮะ ตัวรถก็เป็นรถในทรง cruiser นะฮะ touring cruiser ในชื่อเขาเรียก Heritage นะฮะ ชื่อในเว็บไซต์เขาเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู แต่เป็น Heritage ที่เป็น โครงของ touring นะฮะ คือตัว R18 เองเนี่ยมันจะมีสอง โครงนะฮะ โครงแรกจะเป็นตัว R18 normal เป็นโครงตัวแรกเลยนะฮะ ส่วนโครงตัวนี้เนี่ยจะไปเหมือนกับตัว R18 Transcontinental นะครับ หรือว่า R18 Bagger ตัวนี้จะพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับ Bagger เนี่ย ถอดโม่งออก <laughs> อย่างนั้นเลย เพราะว่าจะเห็นว่าถ้าตัว R18 Classic เนี่ยกระเป๋าข้างหลังเนี่ยจะเป็นผ้าใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น R18 เขาเรียก Roctane ชื่อมันนะฮะ ชื่อ Roctane จะเป็นกระเป๋าหลังแข็งเหมือนกับตัว Transcontinental หรือว่าตัว Rock ตัว Bagger นะฮะ ตัว B Transcontinental ตัว R18B นะฮะ ตัวนี้เนี่ย ผมดูเท่าที่ดูตัวโครง รถหรือช่วงของตัวรถอะไรต่างๆ เนี่ย มันไปเหมือนกับตัว Transcontinental กับตัว B มากกว่าตัว Bagger มากกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็นโครงของรุ่น normal นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ segment เขาจะอยู่ในรุ่นใน touring นะฮะสำหรับวิ่งทางไกล เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเปรียบเทียบง่ายๆ อย่างที่ผมบอกก็เหมือนกับว่าคล้ายๆกับตัว R18B นะฮะ แล้วก็ถอดโม่งข้างหน้าออก ก็จะเป็น ตัว หน้ากากไฟตัวเนี้ยสีดำเนี่ย เป็นตัวใหม่นะฮะ ไม่เหมือนกับตัว R18 normal หรือ Classic นะฮะ ตัวนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งตัวนี้ออกแบบมาใหม่เลย แล้วเรือนไมล์ก็จะมาอยู่ที่กะโหลกด้านหน้าเลยนะฮะ แฮนด์อะไรต่างๆ ก็ ตอนนี้ตัวนี้จะทำออกมาในธีมสีดำนะฮะ สีดำเทา จะเห็นว่าเกือบทุกอย่างเกือบทุกชิ้นจะเป็นสีดำหมดเลย ฝาครอบเครื่องตัวที่เคยเป็นโครเมียมเนี่ยกลายเป็นสีดำหรือไม่ก็กลายเป็นสีโครม สีโครเมียมรมดำนะฮะ เนี่ยตัวเครื่องก็เป็นสีดำจะเป็นธีมดำทั้งหมดเลย พักเท้าหน้าจะเป็นแบบ pattern นะฮะแผ่นใหญ่เลย คันเกียร์ก็งัด ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะทั้งใส่เกียร์ถอนเกียร์ ผมสูง 178 นะฮะท่านั่งก็ สบายๆนะคนตัวไม่สูงก็นั่งได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เบาะค่อนข้างจะต่ำคือมันเป็น cruiser นะฮะ cruiser เนี่ยเขาจะทำตัวช่วงยาว แล้วก็ ที่นั่งจะต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทรง cruiser เนี่ย ตัวไม่สูงก็นั่งได้นะฮะก็ขี่ได้สบายนะฮะ อันนี้ของผมนั่งให้ดูนะฮะ ช่วงตัวก็ประมาณนี้แต่เอาขาขึ้นเวลาเอาขาขึ้นเนี่ยจะเป็น mid control นะฮะ คือขาตรง คือนั่งตัวตรงอ่ะนั่งตรงขาอยู่ในตำแหน่งตรงกลาง คือถ้า forward มันจะขาไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะอันนี้คือ forward นะฮะส่วน sport ขามันจะไปข้างหลัง คล้ายๆกับว่าเรามาเหยียบข้างหลังอย่างเงี้ยย่นล่นไปด้านหลังนะฮะส่วนตัวเนี้ยตัวพวก touring ทั้งหลายเนี่ยนั่งสบายๆจะอยู่ตำแหน่ง mid control นะฮะ จะเห็นว่าขาเราอยู่ตำแหน่งสบายเลยนั่งแล้วก็ตัวตรงแฮนด์ก็จับนี้ แต่ว่าแฮนด์เนี่ยมันจะ เวลาขับจริงเนี่ย ตัวเราจะโน้มไปข้างหน้านิดนึงนะฮะตัวนี้ออกอารมณ์จิ๊กโก๋นิดนึง <laughs> คนที่ชอบรถสไตล์นี้ชอบท่านั่งประมาณนี้เนี่ยลองมาลองคร่อมดูนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของแฮนด์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถจะปรับแต่งได้นะฮะแฮนด์สั้นลงหรือสูงขึ้นอะไรพวกนี้เราปรับแต่งได้หมดนะฮะเขาก็ปรับให้ดูแล้ว แต่อันนี้เป็นตัวที่เขาแต่งมาจากโรงงานนะฮะ ตัว Roctane เนี่ยคือแต่ง สไตล์ hot rod นะเขาบอกเป็น hot rod แต่งสไตล์นี้มาจากโรงงานเลยเราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มไอ้พวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนเนี่ยเขาทำสีมาให้หมดเลย ใครที่ชอบรถสไตล์นี้ซื้อตัวนี้ผมว่าถูกใจแน่นอนฮะลองมาดูตัวจริงดูสวยมากๆ ส่วนออปชันอย่างอื่นเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว R18 โดยปกติที่เราเคย รีวิวมาทุกรุ่นนะฮะ เกียร์ถอยอะไรเหมือนกันหมดเครื่องอะไรเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะฮะพวกเกียร์ถอยไปดูคลิปเก่าๆที่เราเคยลงเอาไว้นะฮะอย่างจะลงลิงก์ไว้ให้นะฮะในส่วนที่แตกต่างจริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของสีสันมากกว่านะฮะสีสันอะไรต่างๆที่ทำมาเนี่ยจะเป็นสีใหม่ สีที่ให้ถังน้ำมันมันสวยนะครับตัวจริงนี่เป็นสีแบบ เป็นเกล็ดเงินเล็กๆนะฮะเป็นสีเทาด้านแล้วมีเกล็ดเงาเงาเงินเงินนิดๆนะฮะ สวยนะฮะสวยตัวนี้สวยมาก จะสีเดียวกันกับตัวกระเป๋าข้างเนี่ยสีเดียวกันกับตัวถังรถเลยนะส่วนนอกนั้น พวกหน้ากากพวก อุปกรณ์อย่างอื่นจะเป็นสีดำธีมดำทั้งหมดนะฮะแม้แต่กระจกมองข้างก็ดำเห็นไหม <laughs> ขากระจกอะไรเป็นสีดำหมดเลยก็จะเข้ากันนะฮะสวยงามมาก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ